สวัสดีครับพบพ้อกันอีกเนาะครับมื้อนี้ครับสังวาลงานปั้นมื้อนี้ก็เก็บรายละเอียดของพระพุทธเจ้าน้อยเนาะครับเนาะ บุดด้าเบบี้เนาะครับเนาะพระพุทธเจ้าน้อยปางประสูติเนาะครับ อันนี้ก็คือสะบือเนาะครับสะบือเพิ่น ที่มีไส้ผ่าเนาะครับไส้ผ่าลงมานี่เนาะ ด้านเลือกบ่ทันได้เฮ็ดเนาะครับเฮ็ดช่วงขี้โผเพิ่นครับลง มื้อนี้ได้ขาเนาะครับได้ขาสองขา ได้ขาสองขาครับ โผเพิ่นเนาะกับท้องเพิ่นกับผ่าเนาะไล่ผ่า จังไรก็ติได้ขีดไล่ผ่าแล้วครับ หัวเข่าแล้วครับ ส้มตัวอย่างเนาะครับเนาะ ครับส้มตัวอย่างเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นเก้าขาคือกัน หัวเข่าก็เป็นในไล่คือกันเนาะ ครับไปเก็บเห็ดเพาะกลับมาก็เลยมา เฮ็ดงานต่อเนาะ เมื่อนี้ก็ได้ขาสองขาแล้วก็ กับท้องเพิ่นเนาะครับท้องเพิ่น แล้วก็เตียว มีดขีดไล่ผ่าเนาะ จักน้อยกล้ามแล้วก็ที่ขีดไล่ผ่าครับมื้อนี้ก็ที่ได้แค่นี้สองขากับท้อง กับไล่ผ่าเนาะมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นก็เตียวส่วนหลัง ไล่ผ่าขึ้นไปมือหาแขนเนาะมือก็ที่ตกแต่งส่วนข้อลงมา ครับกับมือเนาะ มือเฮือก็ที่หัวเพิ่น กับหน้าไปตาหน้าตาเพิ่นเนาะ อีกอยู่จัก3 4 5มื้อเนาะครับเนาะ ก็คงตีแล้ว ก็ติได้เฮ็ดเล็บเฮ็ดนิ้วมือนิ้วตีนเนาะ ครับมาส้มเห็ดเพาะเนาะครับเห็ดเพาะ แกงใส่น้ำบ่เจาะ แต่ว่ามื้อเช้าก็สิบ่ได้แกงใส่น้ำบ่เจาะแล้วครับแต่แกงใส่หม้อใหญ่ใส่น้ำหลายๆเนาะ เพราะว่ามันได้หลายอยู่เนาะ มันมืดครับมืด มันมืดเนาะครับ อยู่ในคุ กะมื้อเช้าจังได๋เก็บไปแกงดอกใหญ่แล้วครับทอปูมือ ดอกทอปูมือเนาะครับมีแต่ดอกใหญ่ ครับอยู่ในห่มเลยมืดเนาะกับกระคู่กระดับเนาะครับ ทางนั้นก็เป็น ทางนั้นก็เป็นแนวไล่ยุงเนาะครับเนาะ หัวกะลุกเนาะครับแนวไล่ยุง ควันที่ทั่งขึ้นมาแสบตามันเนาะครับยุงมาใกล้ก็บ่ได้เนาะ เป็นกระโปรงนะครับจอทั้งสองข้างด้านใต้เนาะ กะว่าบ่ให้กระโปรงสีครับกระโปรงสี กะว่าบ่ให้ ขี้เถ้าตกลงใส่เฮียนเนาะคันเฮาไปตั้งในเฮียนในหยังยามกินข้าวแลงเนาะ ยามกินข้าวกินหยังก็ มันก็คันมันอยู่ต่ำเนาะครับหม่องจออยู่ต่ำขี้ฝุ่นอันเถ้าก็สิไหลออกเนาะ กะว่าประมาณจัก2 นิ้วเนาะครับ แล้วก็ปาดเลยปาดให้เป็นปองเนาะ ลมเข้าล่วงดีแล้วก็ ดังไฟบ่ไหม้บ่มอดเนาะครับเนาะดังไฟบ่มอด ก็สิไหม้อยู่หมดมื้อก็ได้คันมีฟืนเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชม เก็บรายละเอียดของผ้าเพิ่น แต่ละมื้อก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะครับ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวงอบงอบจั่งซี้ล่ะ ไฮ่นาสาโทเขาก็หว่านผายเขาแล้วหมดแล้วเนาะผายไว้แล้ว เกิดหมดแล้วครับ ลูกเต้าก็เฮ็ดไว้ถ่าแล้ว ปล่อยลูกเต้าเฮ็ดเนาะ ครับส้มชายผ้าเนาะครับ ช่วงนี้ก็อยากมืดแน่แล้วเนาะ คันบ่มีดกรีดช่วงนี้มื้อนี้ตอนนี้ มันก็สิแข็งเนาะครับฮอดยามมื้อเช้า มืดก็สิเอาหม้อแวดมาเฮ็ดเอาเนาะจักหน่อยเนาะเพราะว่าได้โป๊ปูนไว้แล้ว ชายผ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ บ่แม่นสิ้นกระโปรงเนาะครับบ่แม่นสิ้นกระโปรง อันนี้มันเป็นผ้าเนาะครับเป็นผ้า ก็สิเบี่ยงไปทางแขนเพิ่นเนาะทางหลังอ้อมหลังไปเนาะ ครับมื้ออื่นก็คงสิเห็นเนาะครับติดตาม ผลงานไปเรื่อยนะครับเด้อ กดเข้าใน YouTube นี่เด้อครับเด้อกดเข้าใน YouTube ช่องสังวาลงานปั้นเนาะ ก็สิมีสิ่งต่างๆ ให้พาท่านผู้ชมเบิ่งแนวปั้นแนวหยังเนาะซุมเป็น ตัวเด็ดก็มีครับตัวเด็ดอยู่ในหันล่ะในช่อง YouTube เนาะ เอาตัวเด็ดมาฝาก คือโป้ปูนบ่ทันได้แข็งแอดก็เลยมาปาดเนาะครับเลยตก แต่ก็แต่งได้ครับบ่ได้ยากเนาะ แต่งได้มันบ่งามช่วงนี้มื้ออื่นยังมาเก็บรายละเอียดเติมอีกก็ได้เนาะ มื้ออื่นหูแจ้งตาใสก็มาแต่งใหม่ก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้คันค่ำแล้วก็คันบ่อยากเฮ็ดเฮาก็แต่งมื้อเช้าเนาะ ได้คือเก่าครับ วิธีเฮ็ดเนาะ มันโยดลงหั่นเนาะ จับต่อได้คือเก่าเนาะครับ บ่ได้ยาก ตัวนี้มันโยดลงหั่นเนาะ คือว่าทันได้แห้งคัก ทันได้แข็งเนาะครับ เฮ็ดมาบ่ายก่อน คันให้แข็งกว่านี้จักหน่อยจั่งมาขีดก็ได้อยู่ครับ ครับ กดเข้าใน YouTube เนาะครับเนาะ ถ้าหากอยากเห็นตัวเด็ดเนาะครับ เอาตัวเด็ดมาฝากอยู่สู่คลิปใน YouTube เนาะครับเนาะ ลางเทื่อได้นำครูบาอาจารย์ ได้นำผู้ที่เขาเจ้าถือก็ได้เอาลงเนาะ บางมื้อบางเว็นก็มีแต่เก็บเห็ด ก็บ่ได้เอาลง มันบ่ได้เนาะ มื้อใดได้ก็มีอยู่ครับ หลายคลิปอยู่เนาะ วันที่ 1 เนาะครับ วันที่ 1 กรกฎาเนาะ กรกฎา วันที่ 1 กรกฎาเนาะครับเนาะ ก็แอดก็ลงไปหลายคลิปอยู่เนาะ อยู่ในช่อง YouTube ล่ะ กดเข้าใน YouTube เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็จากมืดจากค่ำแล้วเนาะครับ ปาดอะไรก็บ่อยากเห็นแล้ว แล้วแอดติเอาโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ถ้าติดตามไปในช่องสังวาลงานปั้นในคลิปต่อไปอีกเนาะครับเนาะ ในเฟซ ในยิป ในคลิป ในเฟซ ในไลน์ของแอดก็สิเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยเนาะ ก็ให้ติดตามเด้อครับเด้อ ช่องสังวาลงานปั้นเนาะ สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ค่ำแล้วเนาะครับ